ครับวันนี้ก็เป็น อี พี สองนั้นเพื่อนเราอยู่ที่ อาร์ บี เอ็ม กาลาดอยู่ที่ชนบทขอนแก่นนะเพื่อนก็เลยจากปั๊มปตทมาอยู่ซ้ายมือนะติดกับร้านยางสตางค์สาขาเจ็ดนี่หาไม่ยากนะนี่ก็มีรถเพียบๆเลยตอนนี้ที่ขายเนี่ยกำลังเก็บกำลังปั้นอยู่ก็มีแต่ขายตอนนี้ขอขายสะอาสี่สามคันสี่คัน อ่ะกำลังปั้นอยู่ถ้าคันนี้ปั้นเสร็จอ่ะขายเท่าไหร่
ตอนนี้อะพี่
มีคนกำลังฮิตนะมีโอตาคุเนี่ย พวกยุคเก้าสิบกำลังกลับมา
มี ยังยังยังไม่ได้นั่นเลยต้องให้น้องมันทำเสร็จ
อ่าต้องทำเสร็จก่อนราคาก็ประมาณหมื่นต้นๆนี่แหละขอปั้นหน่อยอ่า แล้วก็คันนี้ที่ขายดีที่สุดของร้านนี้เลย นี่ ทะเบียนเล่มพร้อมโอนนะนี่ที่เห็นอยู่ อ่าหัวเถิก เฮ้ยใช่ไหมหัวเถิกดิ หัวเถิกร้อยยี่สิบห้าล้างคาบูอยู่ถ้าเก็บไปทรงนี้เลยปล่อยเท่าไหร่
ก็ประมาณสองหมื่นนิด
สองหมื่นนิดๆประมาณสองหมื่นสอง
ๆไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้คือโอนให้ด้วยได้ล้อแต่งแบบนี้เลยนี่ เขาเรียกว่าล้อลายอะไรแบบนี้ สายเล่นรู้ไหม ไม่รู้นะแต่ก็สวยดีนะ เออแล้วก็ลูกสเต็ปลูกอะไรครับ หรือลูกเดิม
เป็นรูปเดิมพี่
เน้นเดิมๆไปก่อนนะ
เดิมครับ
อ่าให้สายปั้นเขาเอาไปทำเฮ้ยแต่ชุดสีสวยนะ
สวย ครับ
เหลือแค่ล้างคาบูเองนี่เดิมๆชุดสีสวยเลย สองหมื่นประมาณสองหมื่นสองนะประมาณนี้ได้แบบนี้เลยคลาสสิกคลาสสิกขับออกงานหล่อๆ ส่วนคันนี้
อันนี้อยู่ที่หมื่นเจ็ดเองครับเดิมเดิม
เดิมๆเลยเข้าไร่เข้าสวนหมื่นเจ็ดเล่มโอนด้วย
เรียบร้อย
คือราคานี้โอนให้เลย
ครับ
โอ้โหหมื่นเจ็ดเพื่อนๆได้เวฟขับแล้ว ราคารถปีประมาณเท่าไหร่
คันนี้ปีสิบห้าครับ
ปีประมาณสองพันสิบห้าอ่าได้แบบนี้เลย
สองพันสิบห้า
ยางโอเคยางเขาดูแลใหม่นะยางนี่ เบิกใหม่หมดเลย ชุดสีไปตามนี้เนาะเออ แล้วก็โอ้มีของแต่งด้วยนะโซ่ บางโซ่แต่งนิดหน่อย แล้วก็อันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ประมาณห้าหมื่น นะประมาณนี้ แล้วก็คันนี้ใหม่ขึ้นมาเลย
นี้ปีสองพันสิบเก้า
ปีสิบเก้าราคาเปิดดูที่
สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดปีสิบเก้าเลยนะโอ้โห
แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ได้ประมาณสามหมื่น
ถือถือว่าถูกนะเออเพราะว่าเขาขายกันประมาณสามหมื่นกว่าอืม ก็เป็นโฉมไฟ แอลอี
แอล อี ดี
ดี เรียบร้อย อืมก็ถือว่าโอเคนะได้แบบนี้เลยนี่มันตัวใหม่เลยเนี่ยเนาะ
ครับ แอล อี ดี
แอล อี ดี ตัวใหม่เลยนะ ไม่สองหมื่นสี่เนาะ ใหม่ๆอยู่เลยนะประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณสองหมื่นกว่าเพราะว่ามันเท่าไหร่นะ สองหมื่น
อะไรสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดป้ายไอ้ป้ายแดงประมาณสี่หมื่นห้าอ่า ก็ประหยัดไปเยอะอยู่นะ ได้เดิมหมดเลย นี่ สองหมื่นเจ็ดแบบนี้เลย แล้วก็ กำลังปั้นอยู่ ถ้าเดี๋ยวปั้นเสร็จเดี๋ยวมีราคา คันนี้มาใหม่ ด้านนู้นก็กำลังปั้นอยู่ สมัยก่อนเรามายังมีเพียบๆเลยนะ อันนี้เหลือแค่นี้ ถ้าปั้นเสร็จขายเท่าไหร่คันนี้
อันนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นนิดๆครับ
ประมาณหมื่นสอง
ครับประมาณนี้ไม่เกิน
เอ้ยนี่มันได้ร้อยยี่สิบห้าด้วยนะ
ร้อยยี่สิบห้า
นี่ร้อยยี่สิบห้าหมื่นสองก็ถือว่าโอเคนะ นี่ไม่แพงไม่แพง อันนี้เข้าไรเข้าสวนสแมัช ก็ใช้ได้ต่อซาเล้งก็ได้นะทำเล่น
ใช่ครับ
เออก็เดี๋ยวขอปั้นหน่อย สายซิ่งก็มี
สี่
ปั้นขายตามนั้นเลยปะ หรือว่ารถลูกน้องใช้เอง
อันนี้ครับอันนี้ก็ขายเหมือนกันหมดเลย
ไอ้ขนุนนะ ปั้นขายเลย
ครับ
ปล่อยเท่าไหร่กันทีนี้
ก็เดี๋ยวรอเสร็จก่อนตอนนี้ยังยังยังไม่มีราคา
อ่ายังไม่มีราคาก็คือสองหมื่นต้องมีดูจากทรงแล้วเนาะ นี่อันนี้นะสองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะได้ท่อเดี๋ยวจัดทรงหล่อๆเลย
สิ่งใส่
ส่วนคันนี้ก็เป็นร้อยยี่สิบห้าเหมือนกัน
กำลังขึ้นอยู่
อันนี้ก็กำลังประกอบชุดสีก็เสร็จละ มีเจ้าของยังคันนี้
กำลังขึ้นอยู่ครับ
กำลังขึ้นขึ้นงานอยู่โอ้โหงานท่อก็หลายตังค์นะเนี่ย นี่งานท่อ ท่อสวยจัดอะ ถ้าเสร็จแล้วปล่อยเท่าไหร่คันนี้
ก็ประมาณสองหมื่นเหมือนกันนะพี่สองหมื่นแต่คันนี้น่าจะประมาณสองหมื่นไปครับ
ประมาณสองหมื่น ประมาณสามหมื่นได้ เพราะว่าชุดสีดำเขาเบิกใหม่หมดเลยนะ
ครับ
มีเล่มพร้อมโอนเนาะ
หมดครับ
อืมไม่ต้องห่วงเลยนะที่นี่ นี่ชุดสีกองหมดละ ก็ประมาณนี้ แล้วก็รับ service ด้วยเนาะไม่ต้องหายห่วงเลย ไม่ต้องห่วงมาที่นี่ก็รับประกันเครื่องอะไรอยู่แล้ว เบอร์โทรก็ติดต่อน้องบอยได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรนะเพื่อน ศูนย์ หก สาม เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด เบอร์นี้เลยนะ น้องบอยเนาะประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ